สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับขอพาเพื่อนๆมาดู ต้นบอนสีนะครับ ประเภทลูกไม้นะครับ แต่ว่า เรื่องที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือการปลูก การเลี้ยงเลี้ยงบอนสีลูกไม้นะครับ นอกตู้นะครับ นอกตู้ไม่ไม่มีตู้ตู้อบนะฮะ เลี้ยงกันแบบ ธรรมชาตินะครับ นี่ก็คือลูกไม้นะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงในตู้นะฮะ เลี้ยงไว้นอกตู้นะครับ เพราะว่า จากที่ศึกษามานะครับ ต้น บอนสี ทั่วไปหรือว่าลูกไม้ก็ดีนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะสามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ นะครับ แต่ ความนิยมนั้น ถ้าเราเลี้ยงในตู้นั้น ต้นอาจจะ ปลอดภัยมากกว่านะครับ แล้วก็โตไวมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงนอกตู้นะครับ เราเลี้ยง ดูแลดีนะครับ แล้วก็ มีการดูแลที่เอาใส่ใจนะครับ ใส่ใจดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย มันก็อยู่ได้ครับนะครับ เรื่องของแสงแดดอะไรนี่นะฮะ มันก็สามารถที่จะอยู่ได้เหมือนกัน อย่างต้นนี้นะครับ นี่ห้าต้นที่ยกเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็เลี้ยง นอกตู้นะครับ ไม่ได้วางในตู้นะครับ อ่า นี่นะฮะ หลักๆก็คือ อ่าเรา ปลูกในกระถางนะครับ อันนี้ก็กระถาง อ่าสิบสองนิ้วนะครับ นะครับ ก็ดินทั่วไปนะครับ ดินซื้อนะครับ นะครับ ทั่วไปนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เราต้องมี ภาชนะรองใส่น้ำไว้นะครับ เพื่อต้นบอนสีของเรานั้นสามารถที่จะดูดน้ำมา ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ก็รองภาชนะทุกอันนะครับ นะครับ เวลาเราลดน้ำนะครับ น้ำที่เราลดมันก็จะลงไปอยู่ในกะละมังนะครับ หรือว่าจะเติมน้ำในกะละมังลงไปได้ นะครับ อย่าให้เยอะมากนักนะฮะ พอพอ พ้นก้นกระถางนะครับ นะครับ น้ำนะครับ แล้วก็ สี่ห้าวันนะครับ เราก็เทน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้นะฮะ นะครับ นะครับ ก็ การดูแลก็ เวลาว่างๆนะครับ ก็มามาฉีดน้ำแบบนี้นะฮะ ใช้กระบอกฉีดน้ำนะครับ ฉีดตามใบตามต้นตาม ตามกาบใบนะครับ อ่านะครับ ตามกิ่งนะฮะ อ่าตามก้านนะครับ ก็ฉีดตามใบเห็นไหมมันสดชื่นนะครับ พอโดนน้ำนะครับ นะครับ ก็ว่างๆก็ มาฉีดนะครับ อาจจะสองสามครั้งนะครับ เบื่อเบื่อไม่ได้ทำอะไรก็มาฉีดได้นะครับ นะครับ มันก็จะสดชื่นนะครับ นะครับ ปุ๋ยนะครับบางคนก็ใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยซื้อตามร้านทั่วไปนะครับแต่ผมนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเหล่านั้นนะฮะ ผมใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับก็คือปุ๋ยจาก มูลนกนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็คือมูลนกนะครับ อันนี้ก็คือ มูลนกเขานะครับนกเขาใหญ่ที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะนี่ นี่นกเขาสองตัวนะครับ เลี้ยงไว้นะครับเวลาทำความสะอาดกระถาง ก็เอามาใส่ต้นบอนนะครับ นะครับ แล้วก็อีกอีกชนิดหนึ่งก็เป็นมูล มูลนกนกปรอดนะครับเห็นไหมสีดำๆนะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือมูล มูลนกปรอดเดี๋ยวจะให้ดูให้ชัดๆนี่นี่นี่ นี่นะครับนี่ก็คือมูล นกนกปรอดกับนกกรงหัวจุกนะครับที่เลี้ยงไว้นี่สองสองตัวนะครับ เวลาทำความสะอาดกระถางนะครับประมาณ สี่วันห้าวัน ผมก็จะโกยมาใส่ใน ต้น บอนสีนะครับใส่มากไม่เป็นไรนะครับเพราะเป็นมูล มูล ขี้นกนะครับไม่ได้เป็น ภัยเหมือนกับปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับถ้าปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับปุ๋ย สูตรต่างๆที่เขาขายถ้าใส่เยอะนะครับใบก็จะไหม้นะครับใบก็จะไหม้จะเกิดอาการ แพ้ทันทีนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ต้นไม้เรานั้นตายได้ในที่สุดนะครับถ้าใส่เยอะเกินไปนะครับ อ่า ก็จะมี ลวดลายแตกต่างกันนะครับทั้งห้าต้นนะครับอันนี้ก็จะมี ด่างประเป็นสีขาวอมชมพูนะครับอันนี้ก็ออกกัดสีขาวนะครับ นะครับ ก็ต้นไม้ทั้งหมดนี้ผมเอฟมาจาก เพจใน Facebook นะครับ ต้นละสองร้อย สองร้อยกว่าบาทในตอนนั้นราคามันยังแพงนะครับ ซื้อ เอฟ มาประมาณนี้นะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ เอฟ มานะครับตอนตอน เอฟ มาต้นขนาดนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะนี่นะฮะ นะครับแล้วก็เลี้ยงมา ประมาณ เอ่อสองเดือนนะครับ นี่ก็ประมาณสองเดือนนะครับโตขนาดนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ ซื้อมาขนาดนี้ต้นสองร้อยบาทนะครับนี่ก็เลี้ยงมาประมาณสองเดือนได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับโตเร็วนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับก็ลองดูนะครับใครที่ ไม่มีตู้อบนะครับหรือว่าไม่อยากลงทุนนะครับเราซื้อบอนสีมา สองสามต้นนะครับถ้าต้องให้ซื้อตู้มาก็ ราคาก็หลายบาทนะครับหรือว่าจะทำเองมันก็บางคนก็ไม่มีความสามารถที่จะทำเองได้นะครับก็มีปัญหาก็ไม่อยากเลี้ยงนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้นะครับเราตั้งในที่ร่มหน่อยนะฮะอย่าอย่าตั้งใน แดดจัดนะครับเพราะบอนสี ประเภทลูกไม้นะฮะไม่ชอบ แดดจัดนะครับหรือแดดหรือบอนอื่นๆก็เช่นกันนะครับไม่ชอบแดดจัดนะครับ อย่าจะอยู่ในที่ร่มที่รำไรนะครับ นะครับก็วางที่ร่มร่มรำไรหรือมีแดดส่องใน ช่วงเช้าๆนะครับให้ต้นไม้เรานั้นสุดสดชื่นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีนะครับ